ตำรวจภูธรภาค ห้า แถลงข่าวการจับกุมเยาวชนหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นป่วนเมืองของสถานีตำรวจภูธรหางดงและการจับกุมกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นคลองแม่ข่าของ สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ ยุทธการบุกบ้านอันธพาลเชียงใหม่ วันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา พลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีธวัชชัยวงศ์วิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ และรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหางดงได้ร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติการตามยุทธการบุกบ้านอันธพาลเชียงใหม่พร้อมทั้งได้แถลงข่าวการจับกุมเยาวชนหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นป่วนเมืองของสถานีตำรวจภูธรหางดงและการจับกุมกลุ่มวัยรุ่น ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นคลองแม่ข่าของสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ณห้องประชุมชั้นสาม สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ภาค ห้า ขอยืนยันว่ามีความพร้อมในการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่พี่น้องประชาชนและยังคงเน้นย้ำในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนทั้งนี้หากพบเห็นอาชญากรรมหรือมีเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำความผิดโปรดแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือแจ้งผ่านไลน์พบชภาค ห้า สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน